โอเคมาครับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ <coughs> เออผมจะบอกทุกคนว่าไอ้รถนำเที่ยวอะเก้าสองหนึ่งอะผมยังไม่เคยนั่งเลยทุกคนถูกไหมไอ้รถนำเที่ยวเก้าสองหนึ่งอะมันเป็นรถเขื่อนป่าสักโคลสิทธิ์ถูกไหม นั่นแหละ ผมก็ยังไม่เคยนั่งทุกคนทุกคนเคยนั่งมันก็คอมเมนต์มานะครับผมก็ยังเหมือนกัน มันจะมีมันจะมีไปเที่ยวเยอะนะครับมา ทุกคนนะไปเที่ยวกันเยอะนะครับไป เคยปราสาทคนคนคนสิทธิ์มั่งนะครับ ผมก็ยังไม่เคยนั่งเหมือนกันทุกคนยังแต่ว่า เอ่อตรงสถานีอ่ะมันจะมีตรงของกินมั่งอะไรมั่งนะครับ ขากลับก็เป็นเก้าสองสอง ถ้าจำไม่ผิดวะ ถ้าจำไม่ผิดก็คงไม่มา <coughs> เดี๋ยวผมต้องลองถามเอ่อไอ้วุฒิว่างูจะไปสายใต้หรือไปสายอีสานดีผมก็คิดไม่ออกทุกคน <laughs> เดี๋ยวลองหามันก่อนทุกคนวันนี้ก่อน ถ้าเราไป เอ่อรถด่วนใช่ไหมเจ็ดห้ามันจะไปแค่หนองคายถูกไหมแน่ๆหนองคายจากขึ้นกรุงเทพอาทิตย์ไปทางแค่หนองคาย <coughs> ผมก็ไม่ได้นั่งชั้นสามพัดลมนะผมนั่งชั้นสองแอร์ นะชั้นสองปรับอากาศด้วย <coughs> ถ้าผมไปรถด่วนสี่สิบสามผมก็อาจจะนั่งชั้นสองแอร์ด้วยปรับอากาศด้วย นะครับอ่า ค่าตั๋วก็ประมาณปกติห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยกว่าเนาะ ส่วนรถผู้พิการก็มาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารถด่วนเจ็ดห้านี้ค่าตั๋วมากี่บาทนะครับมาไปหนองคายนั่งนั่งชั้นสองแบบประกาศนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ALSTHOM นะครับ สี่หนึ่งสี่เก้าวันนี้เข้ามาติดกล้องวงจรปิดด้วยบางมูน่า ตุ้มแสงน่าจะติดนะครับตุ้มแสง
ที่หกขอข้าวชุมแสงครับ อีกรายการเรื่องหกขอข้าวชุมแสง
ที่นี่ผ่านบางมูนาที่ผ่านบางมูนาผู้โดยสารที่ข้ามขอตัวของบางมูนาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถที่นะครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งหนึ่งให้รับส่งที่หนึ่งศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารให้เด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โปรดให้ในการศาสตร์และขึ้นสถานที่หน้าขบวนรถขบวนเลยครับ
เดี๋ยววันนี้ยี่สิบธันวาผมจะนั่งเร็วๆหนึ่งศูนย์แปดผมจะนั่งตู้นอนนะครับ
ขบวนรถที่นี้ว่าของบางมูนาเปิดส่งผู้โดยสารได้สถานี
อย่ารอดูได้เลย
ชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์ในทางไปครับ
ถ้าไปสายใต้ก็นั่งชั้นสามไปก่อนเดี๋ยวถ้า อี พี หน้าวันที่ยี่สิบธันวาผมจะนั่งตู้นอน อืม โอเคเราไปครับตอนนี้ที่หนึ่งศูนย์แปดครับก็ไปจอดที่คือชุมแสงฝั่งลำโพงนครสวรรค์ไปต่อไปครับ